แต่ว่าพอดีหัวใจไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เมื่อก่อนโดนทำร้ายบ่อยอะค่ะ
สวัสดีครับเป็นอะไรมาครับเนี่ย
ก็เป็นคนที่คุณไม่แคร์ไงคะ
ก็ผมคนบางแค ก็เลยแคร์เป็นบางคนเท่านั้น
บ้านเมียใหม่แน่วะ
แล้วเป็นไง มาหาผมเนี่ย คนของคุณดูแลไม่ดีเหรอ
โอ๊ย ดูแลดีมากเลยค่ะ แต่ว่าพอดีหัวใจไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เมื่อก่อนโดนทำร้ายบ่อยอะค่ะ
ช่วงนี้เลิกกินไก่อะ
อะไรกินไก่ทำไม
ก็เห็นเวลากินไก่อะก็ทุกทีก็ไก่หมดจานก็เหมือนกับการหมดใจไง
แนนว่าเธอเลิกเป็นหมอเหอะ
ทำไม
ก็ขนาดผู้หญิงคนเดียวยังรักษาไม่ได้แล้วจะไปรักษาใครได้อะ
ดอกเนี้ยเจ็บสุด